หลายๆคนเกิดมาคงจะไม่เคยได้เห็นคนนั่งในลิฟต์เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกและปรากฏการณ์ที่น่าตกใจเป็นอย่างมากสำหรับประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ในทันทีว่า ผมเห็นคลิปวันที่ไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วล่ะแต่ไม่ติดใจอะไรจนเมื่อกี้เพื่อนคนหนึ่งเอาภาพที่ตัดมาจากคลิปให้ดูแล้วชี้ให้เห็นข้าราชบริพารที่โดยสารมากับคุณนุ้ยเออขนาดอยู่ในลิฟต์ยังต้องนั่งคุกเข่านะเป็นเอามากจริงๆและถึงแม้ว่าเหล่าบรรดานักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยนั้นจะต้องตกใจและแปลกประหลาดใจถึงเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากแล้วและเราก็ลองมาเช็คเรตติ้งกันดูสิว่าเหล่าบรรดาชาวรอยัลลิสต์นั้นพวกเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันว่าอย่างไรบ้าง ควีนบอกว่าเมื่อก่อนพี่ก็คลานแบบนี้แหละจ้าสู้ๆนะจ้าคนเหมือนกันทำไมต้องคุกเข่า เข่าด้านหลังเดี้ยงฮ่าฮ่านึกว่าเป็นลมในลิฟต์เพ้อกันเป็นเอามากเขาคงเต็มใจคุกเข่าแหละยืนนานๆมันเมื่อยไม่เป็นตัวเองหรอวะถามจริงๆทำไมตัวเป็นคนธรรมดามันจะตายหรอวะลำบากคนอื่นขนาดในลิฟต์ยังต้องนั่งปัญหาระดับประเทศ แบบนี้สินะที่เรียกว่าพลิกชีวิต อีกทั้งอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ไม่พลาดที่จะได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ประมาณว่า ตอนเป็นแอร์กราบผู้โดยสารพอเป็นควีนให้ไพร่นั่งกราบหัวโขนอิบอาย ไปดูคอนเสิร์ตสองชั่วโมงจะเอาหมาไปด้วยทำหาอะไรคะ เหมือนนักเรียนได้เลื่อนชั้นอายื่นตีนให้กราบอีกต่างหากสมมุติให้เป็นนั่นเป็นนี่ตามท้องเรื่องค่ะ ซีนท่านรับใช้ต้องนั่งแม้กระทั่งในลิฟต์คือที่สุดของความลิเก จริงค่ะลิเกสุดๆอยู่นอกฝรั่งไม่ต้องกราบในไทยก็ไม่ต้องส่วนคนไทยต้องกราบทั้งในและนอกประเทศจะว่าไปมันก็ตลกดีที่ความเป็นเทวดามันมีสวิตช์เปิดปิดได้ หรือเปิดใช้เฉพาะคนบางกลุ่มได้ โอ้โห ซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อน ที่ได้ทำให้ชาวรอยัลลิสนั้นเสียงแตกกันเลยทีเดียว ซึ่งนอกเหนือจากการวิพากษ์วิจารณ์ในทุกๆเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมแล้วนั้น โดยในวันนี้ชาวรอยัลลิสตาดี พวกเขาก็ได้สังเกตเห็นถึงแฟชั่นในวันนี้ของราชินีสุทิดา ว่าช่างมีความละม้ายคล้ายคลึง กับแฟชั่นหน้าผมที่เป๊ะปังอลังเวอร์ของเจ้าหญิงเคทแห่งราชวงศ์อังกฤษเป็นอย่างมาก โดยพวกเขาได้ออกมากล่าวประมาณว่า ก็ว่าอยู่นะว่าแฟชั่นของราชินีสุทิดาในวันนี้ มันช่างดูคุ้นๆและชินตาอยู่นะ บ้างก็ว่าเจ้าหญิงเคทสวยกว่าดูดีกว่าตั้งเยอะบ้างก็ว่าราชินีสุทิดาในวันนี้ ช่างดูเป๊ะปังอลังเวอร์ และดูสวยโดดเด่นมากกว่าใคร และเรื่องนี้ก็คงจะเป็นแค่เพียงเรื่องราวที่นานาจิตตัง ที่ต่างมุมมองต่างความคิดก็เพียงเท่านั้น และกับอีกหนึ่งเรื่องราวของการเปรียบเทียบ เมื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ทรงโพสต์คลิปลงไอจีซึ่งเป็นภาพและคลิปบรรยากาศจากคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์พร้อมข้อความที่ระบุว่า คอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดสนุกมาก โดยทูลกระหม่อมหญิงทรงเต้นเพลงคู่กัด และ I Just Want นะเป็นแฟนได้บอ หรือที่หลายๆคนเรียกว่า เพลงโดดีดงนั่นเอง อีกทั้งพระองค์ก็ยังได้ประทานดอกไม้แก่พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ที่หลังเวทีคอนเสิร์ตอีกด้วย และสำหรับการออกมาเปรียบเทียบ ถึงการเสด็จออกงานที่เดียวกัน แต่คนละวันของพระบรมวงศานุวงศ์ในครั้งนี้ก็คือ การเสด็จของทูลกระหม่อมนั้นเป็นการเสด็จแบบเรียบง่าย คนรอบข้างไม่ต้องหมอบเต้น ทูลกระหม่อมทรงเป็นกันเองมากๆ แต่ก็ยังมีการปิดถนนให้เห็นอยู่เนืองๆ ผนวกกับการจับจ้อง และวิพากษ์วิจารณ์ถึงเสื้อแจ็คเก็ตหลุยส์วิกตองตัวเก่ง ที่มีมูลค่านับกว่าแสนบาทไทยกันเลยทีเดียว และก็แน่นอนว่าแบรนด์หลุยส์วิกตองนั้น เป็นแบรนด์เนมหรูสุดโปรดปรานของทูลกระหม่อมหญิงนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆสำหรับเหล่าบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์แห่งทางราชสำนักไทย และเราก็ลองมาเช็คเรตติ้งกันดูสิว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตนั้น พวกเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันว่าอย่างไรบ้าง แต่ละคนชีวิตดีดีดีจากภาษีพวกไพร ทำงานอะไรกำไรปีละสามหมื่นล้านกว่าบาทอันนี้ยังดูสนุกสนานคนนั้นไม่ไหวนั่งเหงาเหงา ใจอยากเต้นอยู่แต่ต้องคีบลุกเนาะป้าข้างหลังกับนกใครเป็นพี่ใครเป็นน้องโอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ได้ทำให้ชาวโซเชียลนั้นเสียงแตกกันเลยทีเดียวผนวกกับการออกมาจับจ้องและเปรียบเทียบทุกเรื่องราวกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งก็ยังคงมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องและสำหรับประเด็นร้อนต่างๆและเรื่องราวของทางราชสำนักไทยนับต่อจากนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบอย่ากระพริบตากันเลยทีเดียว มาต่อกันที่หนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้เมื่อในเพจ เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาได้ออกมาเปิดประเด็นร้อนและกล่าวถึงอีกหนึ่งบุคคลทางแวดวงทางการเมืองที่น่าสนใจอยู่ในขณะนี้ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลกับนโยบายกัญชาเสรีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวันนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะได้ออกมาย้ำชัดว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้มีแนวคิดที่จะให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดซึ่งมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วและสำหรับเสียงเรียกร้อง ว่าการนำกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เขาก็ยังมั่นใจ โดยเขาได้ให้คำอธิบายถึงเรื่องนี้ว่าเวลานี้มีเหล้ามีบุหรี่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเด็กๆเปิดซองแล้วใช้ได้เลยแต่พืชกัญชานั้นเป็นแค่พืชกว่าจะนำมาใช้ได้ต้องผ่านกระบวนการอย่างมากมายซึ่งขั้นตอนมันยุ่งยากถ้าจะเทียบกับเหล้าและบุหรี่มันอยู่ที่ว่าเราจะดูแลบุตรหลานของเราอย่างไรมากกว่า และก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างหนักมาโดยตลอด แต่เรื่องนี้ก็ผ่านพ้นมาได้จวบจนทุกวันนี้ และก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดี และดูเหมือนจะมีอนาคตที่ยาวไกลอีกด้วยของนักการเมืองหนุ่มไฟแรงรุ่นใหม่อย่างนายอนุทินชาญวีรกูลซะด้วย โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมาขุดคุยและลากไส้ถึงเรื่องนี้ว่า อนุทินชาญวีรกูลได้มีโอกาสรู้จักกับวชิราลงกรณ์สมัยที่เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์วชิราลงกรณ์ให้ช่วยเหลือดูแลเรื่องบ้านช่องที่เมืองนอกเขาเคยมีธุรกิจทำงานก่อสร้างมีอะไรทั้งเขาและลูกสาวคือสิริวัณวรีนั่นเองก็เรียกอนุทินให้ช่วยสมัยนั้นวชิราลงกรณ์ไม่มีเงินเท่ามากตอนนี้ต้องคอยเรียกให้คนช่วย นี่เป็นตัวอย่างของระบอบศักดินาสวามิภักดิ์ของไทยกษัตริย์เรียกให้ลูกหลานจีนช่วยเหลือในด้านต่างๆพร้อมกับตอบแทนให้อนุทินเขาจึงเป็นพรรคแรกๆที่คอยประกาศอยู่เสมอว่ารับใช้กษัตริย์สุดจิตสุดใจ เรื่องนี้อนุทินยืนยันเอง รู้จักตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยนี่แหละ ภาพสมัยวชิราลงกรณ์ยังอยู่กับศรีรัตน์ที่เมืองนอก และก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น และความดีงามของนายอนุทินชาญวีรกูล ที่มีสายสัมพันธ์อันดีงามกับทางราชสำนักไทยอีกด้วย ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายอาจจะมองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่านำมาพูดถึงแล้วก็ตาม